สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube หนองคายดินด่วนสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่แปดมกรา วันที่แปดมกราคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ครับครับ งานวิ่งทรายครับนี่ก็เป็นเที่ยวแรกของหนองคายดินด่วนครับเที่ยวแรกของปีครับนี่ ใส่ซ้ายครับหลังจากจอด มาโดนครับ จอดพักยาวตั้งแต่ก่อน ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ครับ ไปเช็ครถเช็คช่วงล่าง เปลี่ยนแหนบ เปลี่ยน จานเปลี่ยน เลื่อยหมู บืนมาหลายครับสึกหลอหลายเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ เช็ค พร้อมๆต่างๆครับ เพื่อจะ เริ่มงาน ในปีหกสี่ นี่ก็เป็นงานแรกครับงานแรกเที่ยวแรกของปีหกสี่ เมื่อนี้ก็อยู่กับ พี ซี สองร้อยครับ พี ซี สองร้อยรุ่นแปดครับตัวนี้ เป็นรถของท้าซ้ายทีอาร์ รถท้าซ้ายก็จะประมาณนี้แหละครับ สภาพ หลายปีแต่ว่าบริเหตุงานหนักครับยืนตักซ้าย ตักหิน นี่ก็เป็นซ้ายสต็อกครับนี่ ซ้ายน้ำโขง นั่นก็เป็นหินครับ รอคนมาตักให้อยู่ครับรอพนักงานมาตักให้อยู่ ตอนนี้นี่ เขตอำเภอเมืองคือ ท่าซ้ายนี่คือบ่อนุญาตให้เปิดเลยครับตอนนี้ ก็เลยต้องรอไปก่อน รอใบอนุญาตเปิด นี่ก็เป็น น้ำโขงครับ แต่ฟังทั้งทั้งฝั่งลาวพุ่นครับ ก็ยังดูดกันได้ปกติครับ ซ้ายก็โอ้ ซ้ายหิน มักหลายๆพุ่นครับ แต่ว่าผมก็บ่เข้าใจกันว่า ว่าเป็นหยังคือยัง น้ำโขงเขตฝั่งน้ำโขงของทางไทยก็เป็นหยังคือบ่ให้ดูดทราย ก็เป็นผลเสียกับผู้บริโภคครับ การก่อสร้างต่างๆครับต้องได้ซื้อทรายแพงอีกเท่าตัวครับ แต่หินกับราคาเดิมครับหินนี่ผมว่า ผมก็แต่ว่าหินมันมีหินโม่หินหินภูเขาครับหินบด เพิ่นก็ซื้อมาจากทางหนองบัวลำพูครับมาสต็อกไว้ จำหน่ายให้ จำหน่ายให้ลูกค้าแต่ว่าทรายนี่ต้องไป คุณครับซื้อมาจาก อำเภอปากคาดครับ เพราะว่าเขาอนุญาตให้ดูด เริ่มตั้งแต่อำเภอปากคาด ลงไปจนถึงบึงกาฬพุ่นครับอนุญาตให้ดูดดูดทรายได้ แต่เขตอำเภอเมืองนี่ มีแห่งเดียวครับที่เปิดได้เปิดอนุญาตให้ดูดได้ก็คือท่าทรายเจ็ดมีนา อยู่ พุ่นนะครับจอมมณี เลยตัวเมืองเข้าไปพุ่นครับ ไปทางทบ น้ำโขงช่วงเดือนมกราครับน้ำใสครับ ผมบ่เห็นมันจะแห้งเลยครับนี่อันที่เขาว่าเขาเฮ็ดเขื่อน เขื่อนเมืองลาว เราจะเฮ็ดให้น้ำโขงแห้ง ผมก็เห็นมันอยู่แบบนี้ตลอดบ่เห็นแห้งจักเทื่อบ่เห็นมีผลกระทบอีหยัง แต่ว่าก็เป็นผลดีด้วยซ้ำไปครับเพราะว่า น้ำบ่หลายแล้วก็เฮ็ดแล้วมันเฮ็ดให้ตลิ่งบ่พังครับ บ่กัดเซาะหลาย บ่เหมือนทุกปีครับ น้ำหลายแล้วบัดนี้น้ำขึ้นสูงสูงถึงขนาดนี้เลยครับนี่ สูงมาถึงขนาดนี้แล้วเฮ็ด ให้น้ำกัดซองกัดเซาะพวกตลิ่งพังครับ พูดถึงให้น้ำโขงมันเบิดไปเลยนั่นคือสิบ่เบิดหรอกครับ บ่ได้รับผลกระทบอิหยังหลายหรอกครับ ที่ว่าเขาเฮ็ดเขื่อนจากเมืองจีนน่ะ ก็หลายคนหลายความคิดครับแต่สำหรับผมนี่ คิดว่ามันเป็นผลดีด้วยซ้ำไปครับเพราะว่า น้ำโขงก็ บ่ขึ้นสูงหลาย บ่ไหลแห้งเหมือนแต่ก่อน ก็เฮ็ดให้การกัดเซาะ กัดหยังก็ น้อยลง แต่พูดถึงการ สูบน้ำใส่น้ำขึ้นมาใส่ในการเกษตรก็ เพียงพอครับ เพียงพอเพียงพอมากหลาย เพียงพอเลย บ่ว่าด้วยสาเหตุอิหยังก็ตามครับที่ว่าเขาห้าม เฮ็ดธุรกิจดูดทรายห้ามเปิด บ่อดูดทรายช่วงนี้ก็คือผมก็บ่รู้คือเขาบ่รู้บ่เข้าใจกันในเขตอำเภอเมืองเป็นหยังคือยังบ่อนุญาต เห็นฝั่งบ้านพี่เมืองน้องครับว่าฝั่งทางลาวพู้นครับ ท่าทรายเขานี่ มีตลอดครับมีทุกช่วงของลำน้ำโขงที่เลาะๆไป เพราะว่าประเทศเขากำลังพัฒนาประเทศเขากำลังเจริญก่อสร้างเขาก็ต้องใช้พวกหินพวกทรายนี่หลาย การที่อยู่ นั่นก็ มันจะเฮ็ดให้ เขาได้ มันบ่ค่อยมีทรายอยู่ใกล้ๆมันก็เฮ็ดให้ลูกค้าได้ซื้อทรายแพงหลายขึ้นครับมาแล้วครับ เอาหกตักครับหกตัก หกตัก สั่งเพิ่นก่อนครับ ว่าจะเอาจังได ครับเบิ่งครับ หกตักนี่ก็เทียบเท่าเจ็ดคิวเลยครับนี่ เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ถ้าใส่เจ็ดตักมันจะ น้ำหนักก็จะ เกินแน่ แต่ก่อนเคยซื้อทรายรถหนึ่งก็เต็มรถเลยครับเอาแบบเต็มกล่องเลยแบบบ่ต้องสั่ง ก็คือ รถหนึ่งสี่ร้อยครับ สี่ร้อย ช่วงถูกก็สามร้อยห้าสิบ แต่ตอนนี้นี่ ขายเป็นตันครับ ตันละสองร้อยห้าสิบกิโลละสองบาทห้าสิบครับ สำหรับทราย กิโลละสองบาทห้าสิบ ถือว่าแพงครับ <laughs> แต่ก่อนนี่เอาเป็นรถครับเอาจนม้อยมองไส้ สามร้อยห้าสิบสี่ร้อยครับรถหนึ่ง โอ้แมคโครตัวนี้ก็ ผมเห็นมานี่ ตั้งแต่โดนแล้วครับนี่ เพราะว่าทาซ้ายที่อานี่ก็เปิดมาโดนแล้ว ระบบยังก็ยังดีอยู่ครับนี่ เพราะว่าบางทีก็ ถ้าคนขับบ่ว่างก็ได้ไปขับเองครับ ถ้าคนขับติดงานหลายๆ เร็วครับแมคโครตัวนี้ ผมเคยขึ้นไปลองขับอยู่ เพราะว่ามาซื้อทรายลางเทื่อก็ต้องได้ไปตักเองครับ เพราะว่าช่วงรถหลายๆรถพ่วงเขาหลายๆครับเพราะว่า เพิ่นบ่ใครแพงรถหรอกครับเจ้าของท่าทรายเพิ่นว่าถ้าผู้ใดที่มาซื้อประจำถ้าพอตักได้ก็ตักเอาเองเลยครับ เพิ่นบ่ใครเพิ่นบ่ใครแพงหลาย บ่ใครแพงรถหลาย ย้อนแสงครับย้อนแสงบ่เห็น เดี๋ยวจะให้พี่ๆน้องๆเบิ่งครับ ว่าเที่ยวแรกของหนองคายดินด่วนจะเป็นไง ปีนี้ ใส่ประมาณใด นี่แหละครับ ใส่ประมาณนี้แหละครับนี่ เต็มกล้องเต็มกล้องเต็มกล้อง เดี๋ยวครับเอาบินซ้ายไปเพิ่นก่อน ขอบคุณครับ เต็มที่ ไปกันครับไปส่งซ้ายกัน เดี๋ยวพาไปส่งซ้ายครับ ไปคิดเงินชั่งน้ำหนักก่อน ซ้ายเจอซ้ายเปียกครับมื้อนี้ โอ้โห น้ำหนักรวมรถก็ประมาณสิบสามสิบสี่ตันหมดแล้วครับนี่ คิดว่าครับ นี่ครับสภาพท่าทราย ท่าทรายท่าทราย ที อาร์ จังหวัดหนองคายครับอำเภอเมืองตำบลบ้านเดื่อครับนี่ สถานที่ก่อตั้งก็ได้ เห็นพนักงาน เสมียนเพิ่นบอกว่าจะเปิดเร็วๆนี่แหละครับบ่รู้ว่าจะเปิดช่วงไหนเปิดให้ดูดทรายก็จะได้ พี่ๆน้องๆชาวจังหวัดหนองคายก็จะได้ซื้อทรายถูกลงครับซื้อหินถูกลง ครับผม ปีใหม่นี่ก็ขอให้พี่ๆน้องๆชาว YouTube มีสุขภาพที่แข็งแรงครับร่ำรวยเงินทองสุขผู้สุขคนครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนองคายดินด่วน ครับผมสวัสดีครับ